สวัสดีครับมิตรรักแฟนวัวที่เคารพรักทุกท่านครับ เช้าวันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคม 2567 นะ วันนี้ก็เป็นวันที่เอาวัวขึ้นรถกันครับ เตรียมเดินทางนะครับสำหรับคนซื้อคนขายครับ คนซื้อก็เอาพ่วงมารอด้านท้ายตลาดแบบนี้นะครับ คนขายก็ใส่หกล้อมาขึ้นนะนี่ครับผมตลาดเราเริ่มวันซื้อขายกันวันอังคารบ่ายนะครับ ใครที่จะซื้อวัวเข้าขุนพี่มาตอนบ่ายวันอังคารครับ เพราะวัวเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ ตลาดผมทำให้วันพุธพฤหัสนะ แต่เขามาวันอังคารนะครับนี่ถ้ามาวันพุธมาไม่ทันแน่พี่น้องนี่นะครับ มาชมกันราคาวัวกันของนายห้อยอาร์ตวันนี้นายห้อยอาร์ตเป็นผู้จัดการให้ลูกพี่ตีไปอยู่กับพี่ตีหนองฝ้าย ตัวเท่าไหร่พี่ตัวเท่าไหร่
นับไปเด้อนับไปเด้อ
ตัวเท่าไหร่
ฮะไอ้นี่ตัวละ6,000ครับ
26,000เหรอหมดเลยนะ
ครับ
นี่นะครับ15 ตัว15 ตัว 26,000ครับพี่ตีหนองฝ้ายนะครับ วันนี้เขามานัดนี้พี่ตีมาเองเลย จัดไป100 กว่าตัวครับ ประมาณ160 กว่าตัวนะประมาณนี้นะครับขึ้นแล้วได้อีกสอง
ได้เล่ผูกไปแล้วหลังมีปัญหา
เอาชุดไหนต่อครับ
ดูกันนู้น
นี่อันนี้ของรายการของใครของพี่ตีใช่ไหมนี่วาดไว้ให้เรียบร้อยเลยนะตอเล็กตอใหญ่มีหลายตอเต่าเหลือเกินครับของพี่ตี
สองตอก็มี
<laughs> บนรถเนี่ยขึ้นคันไหน
ขึ้นตอนเช้า
อ๋อของตะเลงมีไหม
ตะเลียงไม่มีผมไม่มีชื่อว่าเขาซื้อของใคร
นัดนี้นะหารถพ่วงกันยากเหลือเกินนะครับ งานเยอะงานรถพ่วงเยอะโอ้โหพี่ชอบไม่รู้เลยอาร์ตพี่ชอบขึ้นขนาดรถจะไม่มานี่ครับทยอยมากันเรื่อยๆแล้วครับคนขายก็อยากขึ้นนะรับตังค์เลยอันนี้ของใครตีไปหาอาร์ตเลยต่อเต่าตัวโตไหมเนี่ยอ๋อโตเหรอนี่ของใครตีนะนี่ก็ของพี่ตีครับ อันนี้ต่อเต่าตัวโต ขึ้นตัวแม่ ตัวแม่ตัวแม่ อันนี้ต่อเต่าอะไรอาร์ต ตัวโตเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ตัวเท่าไหร่บนรถพี่อาร์ตอะ
สาว
ตัว20,000นะ ดูบนรถพี่อาร์ตขายของทีมงานม่วงขายไปตัวละ20,000ตรงไป ตรงไป ตรงอีกตรงอีกอีกโอ้โห8 เมตรนะ8 เมตร ลงมา ลงมาอีก อ๋อ
จะขึ้นได้หรือพี่
ลองดู <laughs> ขึ้นได้ไหม
มันติดสมอง
มันสูงพี่มันสูงไป ตัว20,000นะนี่นะ4 ตัว
ขึ้นได้มันโดดได้ไหม
อย่ามัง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  อย่ามา20,000เอาตาม หา6 ล้อถอย หา6 ล้อถอย ตัวเท่าไรพี่เมียน เท่าไร เนี่ย 24,800ครับ นี่นะ 24,800ของพี่เสมียน อันนั้น ขึ้นไปได้ติดบน อาร์ต
เอามายังอะ เออเอามาก่อนแล้วก็บอก
นี่ตัวเท่าไหร่พี่ ฮะ 4,500หมดเลยนะ กี่ตัว 24,500 ครับ 17 ตัวครับ นี่ครับ ฟันแท้ประมาณสองซี่นะครับ 24,500 ต่อเต่าตัวโตนี่ครับ เดี๋ยวรอแก้แป๊บนึง
ยาบอกว่ามาคันนี้ใช่ป่ะ กี่ตัวทั้งหมดอ่ะ
เอาหลังจากที่ <laughs> พี่อัพมันขึ้นรถพ่วงไม่ได้นะ ต้องขอ รถพี่เสมียนถอยให้นะครับ ตัว 20,000 นะชุดนี้ เอาปิกอัพขึ้นหกล้อ แล้วเอาหกล้อไปใส่พ่วง
เลย ขวามันเลย
ขวา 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 ข้างไม่มีนาฬิกานะ ข้างไม่มีนาฬิกา
ลง
เออ
อีก โอ้ น้อย
พอ เออ ใช้มอ ใช้ข้างไม่มีนาฬิกามอ นี่ 20,000 นะครับ นี่ ของทีมงานม่วง นี่อะไร ต่อเต่าตัวโต ราคา ครับผม 24,000 กว่าๆ นะ ชุดนี้ครับ ต่อเต่าตัวโตครับ <coughs> ยังไม่เรียบร้อยนะ กลัวรถตัวแม่ยังไม่เรียบร้อย รอสักครู่
ไปดูช่วยตลอดทางของมัน
แค่นี้เราทำไปย้ายไป60อ่ะ
โอ้เด็
ครับผมสวัสดีครับ รอแก้แป๊บนึงนะครับ 24,500 กำลังจะย้ายจาก6ล้อไป10ล้อแล้ว ไป ไม่เลี้ยว ยังไม่ยอมเลี้ยวครับเลี้ยวไปเลี้ยวไป ไปนี่ครับ
มาหมดเลยครับ
ไปหมดเลยครับ ใจเย็นใจเย็นดัน ไปได้ไปทุกตัวได้ไปทุกตัวไป ไม่ใช่เป็นวัวสายเหนือนะพี่น้องเนี่ยทีมงานกงไกรลาดเขาไปซื้อมาจาก ตลาด อะไรวะ วันจันทร์อะ ลำปางไปลำปางมานะครับ นี่ครับ ไปกันต่อครับ
60
อ๋อไม่ใช่ขึ้นตัวนู้นเหรอขึ้นตัวนี้เหรอ
เอามาถ่ายตัวนี้ก่อน
อ๋อตัวนึงก่อนนะ มาสามพวกนี้ของพี่ตีนะ เดี๋ยวไปดูของเจ้าอื่นกันบ้าง ตัวอะไรเชน เชน ตัวเท่าไหร่ ราคา
25,500
ใคร
ขายให้คนที่มาก็ลุงสี่หนุ่มอ่ะ
มากันลุงสี่หนุ่มอ๋อ ไปอยู่กับ พี่อ้อ อาหารวัวขุนศรีประจันสุพรรณบุรีครับนัดนี้มาจัดไปประมาณ80กว่าตัวนะ เขาทำอาหารเองครับใครสนใจอาหารวัวขุนก็ ติดต่อเขาได้เลย 25,500 ครับชุดนี้ นี่ของพี่โดม นี่ของอ้อใช่ไหม ไปขุนที่กาญจนบุรีนะชุดนี้ ผมก็เคยกินอาหารของเขานะออกดีมาก ใช้ได้เลยอาหารเขา นี่ครับ 25,500 นะครับ19 ตัวนะ วันนี้ใช้บริการรถของพี่ใหม่ครับ
พวกกำลังเข้ามาอยู่หน้าประตูเนี่ย
ทั้งซื้อทั้ง รับจ้าง
เนี่ย ทั้งเป็นเท่าแก่ทั้งเป็นลูกน้อง วันนี้หลายพ่วงนะครับ ที่อยู่ในนี้ก็8ยังไม่มาอีกหลายพ่วงเลย
นี่งอใครงอ
หัวพี่หนุ่ม
โอ้สองพวงให้มันเนี่ย ไม่สองพวงให้วิ่งวันเนี่ย
รอแก้เชือกสักครู่ ไปเสร็จแล้ว
ข้าล่างสอบอยู่ไหน
ฮะ
ข้าล่างสอบอ่ะ
เนี่ยอยู่หน้าประตูเนี่ย
กำลังเข้ามา
ให้ขึ้นรถมาเลยนะ
ฮะ
ก็กะ
อะไรนะ
ออกลูกขึ้นเลย ฮะ ไหน
เอายังแทงยัง 25,500 นะครับกำลังจะไปแล้ว19 ตัว
10 ตัวครับ
ไปได้10 กว่าล็อกหน้าเอาไปเลยค่อยๆไป ไปอยู่กับพี่อ้อนะครับอาหารวัวขุนศรีประจันแต่ไปสุแต่ชุดนี้เป็นขุนที่กาญจนบุรีนะ ซื้อวัวพี่โจ้ครับชุดนี้เป็นของพี่โจ้เป็นคนขายนะครับ
รับแปลงใหญ่
<laughs> ไม่พอครับนัดนี้วัวไม่พอขายครับพี่ นัดนี้วัวไม่พอขายกันนะ พี่โจ้ต้องกลับไปเอามาอีก10 กว่าตัวครับมาขายให้ มานี้นะแก่ๆสเปคครับสเปคแบบนี้เป็นวัวสเปคนะครับพี่น้อง วัวไล่ทุ่ง แข็งแรงครับไปถึงก็กินเลย ตอนนี้เริ่มนิ่งกันแล้วครับเริ่มสงบนิ่งกันแล้ว ไม่ค่อยจะวุ่นวายเท่าไหร่แล้วตอนนี้ เอาแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูล็อกหน้ากัน เดี๋ยวไปดูด้านหน้าตลาดว่าเขาจะขึ้นงัวอะไรกันนะ โอ้หนาวมา 2-3 วันแล้วพี่น้องสมาชิกต้องใส่เสื้อกันหนาว อันนี้ก็ 24,000 กว่าครับมันอยู่ในชุด20 ตัวครับ 24,000 กว่าไปอยู่พี่ตีเหมือนกัน นี่ครับ สวยครับอันนี้สวยสเปคไหมพี่ดูเอา ว่า เรียบร้อยครับผมด้านหลังก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเขาไล่ขึ้นข้างหน้ากันนะครับ 27,000 นะครับ ขายให้ใครบางเลาะเหรอ บางเลาะบางหนุ่มกาญจนบุรีนะนี่ 27,000 นะ นี่ครับ สูงยาวข่าวดีครับทีมงานของ พี่ธงเพชรบูรณ์กับพี่กรเกต ไปกาญจนบุรีครับ ไปตามไปเลยสวยๆครับผม เดี๋ยวทีมงานโกเกล่ากำลังจะขึ้น3 ตัวนะ มันมีตัวดุตัวนึงครับต้องคล้องขึ้นมานะตัวสีขาวๆเดี๋ยวชมกัน
ดึง อ๋อ มันมีล็อกเล็กมีล็อกเล็ก
ไปอย่างเงี้ยไปได้มั้ง
สลามน้ำเพชรมาเร็ว
23,000 กว่า เดี๋ยวนะรอเดี๋ยวนะกำลังจะมา หัวมันติดเสาต้องคล้องพวนเนี่ยต้องดึงพวนเนี่ยมันสู้โอ้ไม่ไหวมันสู้คนครับพี่น้อง มันทำไมเราไม่ได้แล้ว หัวมันเข้าไปอยู่ที่นั่น มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป เดี๋ยวส่วนเดี๋ยวส่วนเดี๋ยวส่วน มัดครับเป็นของเราแล้วเป็นของเราแล้ว แล้วก็คู่นี้ด้วย มาเลยมาเลย เชิญพี่น้องไปลำวง <laughs> ใจเย็นใจเย็น ยังอีกสองนะ ยังคู่นี้ไงคู่นี้เท่าไหร่นะพี่ เท่าไหร่คู่นี้24,000นะ ไปอยู่กับพี่ตีนะ ไปตีน้อยฟาร์มนะ24,000ติดเนื้อดีครับ นี่แบบนี้พี่ตีซื้อหมดเลยนะครับอันนี้พี่ตีซื้อเยอะนะ26,500ครับของพี่โจ๊ะขายให้พี่วินัยเนาะ14ตัวครับหมดนี่14ตัว เป็นวัวไล่ทุ่ง
สักแก
แก่ครับแก่จริง พันแท้กี่ซี่
นั่งคอยเช็คราคาเป็นชั่วโมงแล้ว
<laughs> คอยทำไม
รอให้เราเช็คราคาก่อน
อ๋อรอก่อนจะคัดเอาสเปคนี้
รอเราเช็คราคาฉันคัดไว้แล้ว
คัดไว้แล้ว
เข้ารอเลย
<laughs>
รอเป็นชั่วโมง
สมกับการรอคอยได้วัวสวยไป 26,500
สมคุ้มค่า
ดูครับ งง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  คนก็งงงัวก็งงเอา งัวก็ไม่ยอมไป โอ้ยถึงประตูแล้วไปเลี้ยวผิดทางอ้าวไปผู้นำไปเลย ไปลูกไปจะได้ไม่ต้องเจ็บตัว ไปแม่ไป
เอ๊ะไอ้ตัวนี้มัน
เป็นสเปคนะครับเขาเดๆมีเขาหน้าแก่ๆโยงสูงยาวเขาดี
ยก
ไปไปไป ไอ้ดำไอ้ดำตัวเดียวเลยไอ้ดำไอ้ดำดูดี ไอ้ดำดูดี ไปตามไปโอ้โห เป็นของเราแล้วเป็นของเราแล้วไปเลยลุยไปเลยแซงไปเลย นั่น ใหญ่สองใหญ่สองใหญ่สองอย่าให้โอ้โหเลี้ยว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  ใหญ่สองใหญ่สองไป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  ไปแล้วโอเคอ้วนเร็วโตไวนะครับ ไปอยู่กับพี่วินัยสุพรรณบุรีครับ